อึกถึกทนค่า maintenance ถูกมากนะ ซ่อมง่ายอะไรถูกนะครับ เป็นตัวนี้เลย Toyota Altis 1.6G นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะ ปีใหม่ๆกันไปเลยนะ ที่นี่รับประกันนะ ไม่มีรถชนหนัก ไมล์แท้ 100%ไม่มีรถจมน้ำนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ยาวนาน 2 ปี 70,000 โลอีก ออกมือหนึ่งป้ายแดงต้องมี 8-9 แสนถูกไหม เราไม่ขายนะ คันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 457,000 เท่านั้นเอง457,000 แล้วออกเดือนนี้นะ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นได้อีกนะครับ ออกรถแค่0 บาท ขับฟรีเลย 90 วัน แล้วเดี๋ยวฟรีประกันชั้น 1 ให้อีกด้วยนะครับ เป็นไงแกะกันไม่หวงกันเลยนะ รอยน้ำมันซึมยังไม่มีเลยครับ ยังใสๆอย่างนี้เลยนะ บอกเลยได้เครื่องยนต์แท้ๆนี่แกะให้ดูเลยนะครับ เห็นสภาพจริง ๆ เลยนะ บอกเลยใหม่มากๆนะ ที่สำคัญที่สตาร์ทเนี่ยเป็น push start นะตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วบอกเลยความปลอดภัยก็มีเพียบเลย ได้แอร์แบ็กทั้ง 7 ลูกแน่มีระบบการลื่นไถลมี ABS ให้อีก บอกเลยขับไปได้เข้ากัน แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงานนี่นะครับ ผมบอกเลยใครได้ไปใช้นะครบครันแน่นอนเป็นรถถึกอึดทนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถูกนะแนะนำเลย
pcccar รถสวย ไลน์แอด @pcccar.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะคิวคอนเฟิร์มนะ วันนี้มีรถอึกถึกทนมาแนะนำคันหนึ่งนะ แล้วบอกเลยถ่ายน้ำมันเครื่องถูก ค่า maintenance ถูกมากนะ ซ่อมง่ายอะไรถูกนะครับ เป็นตัวนี้เลย Toyota Altis 1.6G นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 นะ ปีใหม่ๆกันไปเลยนะ บอกเลยคันนี้สวยมาก ถ้าใครมองหารถนะ ไปใช้งานในครอบครัวนั่งสบายๆนะ เพราะนี่ออกห้างป้ายแดงนี่ต้องมีเกือบล้านนะครับ8-9 แสนนะคันนี้ แล้วบอกเลยเอาไปขับแก๊ปทำอาชีพผลิตเงินได้อีกนะ บอกเลยค่อนข้างครบคันเลยนะ เจ้าคันนี้เลยนะ เริ่มจากข้างหน้าเลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดด้วยโตโยต้าอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมไฟหน้าใสๆอย่างนี้แล้วมีไฟ daylight เรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนี่ได้แม็กโตโยต้าอย่างนี้เลยครบๆเลยนะ บอกเลยตัวนี้ดอกยางยังเหลือแน่น ๆ อยู่เลยนะ พร้อมยางตัวนี้ขอบ 16 ด้วยนะครับผมบอกสวยงามกันไปเลยนะ ตัวอักษรดู LVVTI นี่ยังอยู่ครบนะ ได้อย่างนี้เลยเป็นสีเงิน แล้วที่สำคัญกระจกด้านข้างเป็นสีเงิน สีเดียวกับตัวรถเลยพร้อมไฟเลี้ยวอย่างนี้ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วที่สำคัญนี่กุญแจขาดไม่ได้ซ่อนอยู่ในกระเป๋า เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะครับสมมติเราสัมผัสตรงนี้นะ นี่เป็นตัวนี้นะ สัมผัสตัวนี้เราก็เปิดรถได้ง่ายเลย หรือจะเปิดจากไกลๆปลดล็อกก็ได้นะครับไปเดี๋ยวพาดูตัวโครงสร้างกันต่อนะ โครงสร้างตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับผมเพราะรถปีใหม่มากดูดิเหนียวหนึบเลยนี่ เม็ดอาร์คยังเรียงตัวรูกลมสวยงามอย่างนี้เลยนะครับผมน็อตนี่เดี๋ยวมาดูน็อตนิดนึงน็อตตัวนี้ไม่มีการแกะการถอดเดี๋ยวมาถ้าเป็นสีเงินจะเห็นชัดนะถ้ามีรอยแกะรอยถอดเนี่ยแปลว่าด้านข้างนี่ชนหนักมาอย่างแน่นอน ที่นี่รับประกันเลยรถไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนครับมาดูส่วนประตูหลังกันบ้างนะครับ เหนียวบอกเลยเหนียวมากๆดูดิเห็นปะกว่าจะออกนี่เรียงตัวกันสวยงามอย่างนี้เลยนะครับถ้าใครดูรถเป็นนะรู้อยู่แล้วถ้าเม็ดอาร์ครบๆอย่างนี้เดิมๆแน่นอนนี่ฝากระโปรงท้าย ตา Corolla Altis ยังอยู่ครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.6G นะ ที่เก็บของก็ค่อนข้างกว้างเลยนะ ตัวนี้ เอาคนไปใส่ได้คนหนึ่งเนี่ยนอนได้เลย มียางอะไหล่ให้ครบคันนะ บอกเลยว่าตัวนี้ครบคัน เดี๋ยวไปดูฝั่งอีกบานหนึ่งเดี๋ยวแกะให้ดูครบๆเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแกะให้ดูไม่รอบคันอีก นี่บอกเลย ครบๆกันอย่างนี้เลยเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คเหนียวมากเห็นป่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวกันอย่างนี้เลยนะฮะดูส่วนประตูด้านผู้โดยสารด้านคนขับนะครับข้างคนขับกันบ้างนะครับ แกะให้ดูครบเลยนะวันนี้นะ ปึ๊บปึ๊บเห็นป่ะเรียงตัวรูกลมคมกริบแต่ดูน็อตดิแผ่นเพจยังมีอยู่เลยนี่ปี 2017 ดูจากแผ่นเพจได้เลยถ้าใครดูเป็นรู้อยู่แล้วนะครับบอกเลยคันนี้ค่อนข้างใหม่มากๆใครหารถไปใช้ในครอบครัวนะได้เป็นเก๋งไซส์ใหญ่หรือเอาไปทำหากินก็ได้นะเดี๋ยวพาดูภายในกันต่อเราก็มาอยู่ภายในรถของเจ้า Toyota Altis คันนี้แล้วนะบอกเลยเบาะค่อนข้างนั่งสบายเป็นเบาะหนังด้วยนะสีครีมเพราะว่าเบาะหนังเนี่ยจะดูแลรักษาง่ายนะครับผมแล้วเป็นเก๋งไซส์ใหญ่ใช่ไหมค่อนข้างนั่งสบายไหลไม่ติดอย่างแน่นอนที่สำคัญมีจอของ Toyota ให้เรียบร้อยแล้วนะใช้งานได้ง่ายครับปรับได้หมดเปิดได้นะมีปุ่ม power ลำโพงใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้มีช่องเสียบ USB AUX ให้เรียบร้อยนะครับตัวแอร์ก็เป็นแบบ manual ก็คือปรับได้ง่ายแต่มีตาสัญลักษณ์บอกนะใครที่เพิ่งหัดขับรถก็ใช้งานได้ง่ายนะมี power outlet ให้อีกนะครับค่อนข้างครบครันเลยเกียร์ก็เป็นเกียร์ CVT นะครับเข้าได้ง่ายแบบนุ่มลึกนะครับเป็นเกียร์นุ่มลึกเกียร์ตัวของ Toyota นี่ดีมากๆนะเป็นเกียร์มีบวกลบให้อีกนะเพิ่มอารมณ์การขับขี่เร่งแซงเร่งแซงได้ด้วยได้เล่นเกียร์อย่างนี้ผมบอกเลยครบครันมากคันนี้ดีไซน์การเก็บแก้วน้ำก็มีนะครับเก็บแก้วน้ำวางแก้วน้ำตรงนี้ได้ไปเช้าๆใช่ไหมนั่งไปทำงานเนี่ยวางแก้วกาแฟได้เลยนะครับที่เก็บของก็มีเยอะเห็นป่ะมี2ชั้นเนี่ยแบ่งโซนได้อีกนะครับ บอกเลยตัวนี้เป็นรถใช้งานได้ครบครันแล้วก็ใช้ทำมาหากินได้อีกคันหนึ่งเลยนะคันนี้ไฟเฟยใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้มาดูส่วนพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยก็มี multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จอก็มีแสดงเป็น LED ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สตาร์ทเนี่ยเป็น push start นะตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วบอกเลยความปลอดภัยก็มีเพียบเลยได้แอร์แบ็กทั้ง7ลูกแน่มีระบบการลื่นไถลมี ABS ให้อีกบอกเลยขับไปได้เข้ากันแล้วก็มี โหมดประหยัดพลังงานนี่นะครับผมบอกเลยใครได้ไปใช้นะครบครันแน่นอนเป็นรถถึกอึดทนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ถูกนะแนะนำเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับว่ากว้างแค่ไหนนะครับ เราก็มาอยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Toyota Altis ตัวนี้แล้วนะครับก่อนไปดูเครื่องยนต์ผมจะให้ดูโครงสร้างหน้ารถก่อนนะครับบอกเลยโครงสร้างนี้ยังเดิมๆอยู่เลยครับดูภาษาอังกฤษยังอยู่ครบเลยนะ 3R ตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับผมแล้วก็น็อตเนี่ยไม่มีการแกะการถอดเลยนะรูยังกลมสวยงามนี้ตาโตโยต้ายังอยู่ครบๆอันนี้ฝากระโปรงเดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนนี่ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะครับไล่รูยังกลมๆอย่างนี้เลยบอกเลยอันนี้ของเดิมแน่นอนสติกเกอร์มอกนี่ยังอยู่เลยนะครับบอกเลยคันนี้ค่อนข้างใหม่แน่นอนนะครับแล้วบอกเลยว่าที่นี่รับประกันนะไม่มีรถชนหนักไมล์แท้ 100% ไม่มีรถจมน้ำนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ยาวนาน2ปี 70,000 โลอีกนี่แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็น Dual VVTi ด้วยนะครับ 1,600 cc ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเติม E85 ได้อีกนี่เดี๋ยวแกะเครื่องยนต์กันนี่เห็นเลยกันเลย สวยๆกันเลยนะครับนี่เป็นไงแกะกันไม่หวงกันเลยนะรอยน้ำมันซึมยังไม่มีเลยครับยังใสๆอย่างนี้เลยนะบอกเลยได้เครื่องยนต์แท้ๆนี่แกะให้ดูเลยนะครับเห็นสภาพจริงๆเลยนะบอกเลยใหม่มากๆนะถ้าใครอยากได้นะเจ้า Toyota Altis คันนี้นะเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้หรือทำมาหากินก็ได้นะบอกเลยราคาไม่แพงมากออกมือหนึ่งป้ายแดงต้องมี 8-9 แสนถูกไหมเราไม่ขายนะคันนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 457,000 เท่านั้นเอง457,000 แล้วออกเดือนนี้นะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นได้อีกนะครับออกรถแค่0 บาทขับฟรีเลย90 วันแล้วเดี๋ยวฟรีประกันชั้น1ให้อีกด้วยนะครับแล้วถ้าใครท่านใดที่ดูอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงนะออกได้เหมือนกันนะเรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยรู้ผลภายในวันเดียวแล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับเจ้า Toyota Altis คันนี้ถ้าใครสนใจหรืออยู่แถวนี้อยู่แถวนนทบุรีเนี่ยอยากลองขับรถเนี่ยมาขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์นะหรืออยากติดต่อผมเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้เดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้อีกนะถ้ามาจากคลิปนี้แล้วฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วสนใจนะช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วแชร์ต่อให้ผมนิดนึงแล้วก็อยากให้ผมรีวิวรถคันไหนก็เม้นต์มาเดี๋ยวผมไปอ่านให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ